ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในตอนนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนนะครับทำ Teleport Enemy นะครับ หรือว่าดูดคนนั่นเองนะครับ การดูดคนหรือว่า Teleport Enemy เนี่ยเราจะทำไงเนาะแต่ว่าในคลิปนี้ผมจะไม่ได้สอนหาค่านะครับ ซึ่งค่าเนี่ยผมหาไว้แล้วนะ ผมจะมาสอนเขียน script ซะมากกว่านะครับ โดยใช้ภาษา lua นะครับใน CheatEngine นั่นเองนะ ก็ถ้าเกิดใครยังหาค่าไม่เป็นนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูที่คอร์สเรียนของผมที่ผมได้ทำเอาไว้แล้วนะครับ ได้เลยที่มุมขวาบนนะครับ แต่ว่าไม่ใช่คอร์สฟรีนะ ถ้าอยากจะสนับสนุนผมก็เข้าไปซื้อได้เลยนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ สิ่งที่ทุกคนจะต้องรู้เนาะ สิ่งแรกนะครับก็คือ entity list นะครับ เรื่องของ entity list เนี่ยผมได้อธิบายเอาไว้แล้วนะครับ ในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ entity list เนี่ยมันก็จะเก็บข้อมูลเนาะของ ตัวละครนะครับ ทุกตัวนะที่อยู่ใน map ของเรานะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอันนี้ผมหาไว้แล้วนะ ซึ่งอย่างตัวแรกนะครับ index ที่0เนาะผมก็จะมีตัว position นะครับ หรือว่าตำแหน่งของตัวละครนะ ถ้าให้สังเกตดูก็คือดูที่ชื่อก็ได้นะครับจำชื่อนี้ไว้นะ ตัวแรกนะครับ แล้วก็ ตัวถัดไปนะครับ ก็จะมีตำแหน่งตัวละครเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ชื่อก็จะคนละชื่อแล้วเห็นไหมก็ถ้าเกิดกดแท็บดูเนี่ยก็จะเห็นว่ามีบอทฝั่งเราแล้วก็ฝั่งเขานะครับ ถ้ากดไปอีกทีหนึ่งนะครับ กดไปอีกทีหนึ่ง index ที่2นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็นอีกชื่อหนึ่งแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะ entity list สิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือตัว position นั่นแหละนะครับ เราต้องการที่จะแก้ไข position แล้วทำการ feed ค่า position ของศัตรูเนี่ยเอาไว้นะครับ อย่างที่2เนาะเราจะต้องรู้ว่าเฮ้ยบอทเนี่ยที่อยู่ในทีมเนี่ยมันเป็นทีมเราหรือว่าทีมศัตรูเนาะแน่นอนเราอยากจะ ดูดคนแค่ฝั่งศัตรูเนาะ เราไม่ได้อยากดูดฝั่งเราด้วยเนาะ เพราะงั้นเราจะต้องหาอีกค่าหนึ่งนะครับ ก็คือ ค่าที่บอกว่ามันเป็นทีมเราหรือว่าทีมศัตรูนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ได้หาไว้แล้วนะครับ offset ก็คือ 304 นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นศัตรูเนี่ยจะเป็น0นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งเราอ่ะจะเป็น1นะ ดูอันนี้เป็นทีมเรานะครับ แล้วก็นี่ offset นี้ก็จะเป็น 1 อันนี้ก็คือ offset ของทีมเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตำแหน่งตัวละครของตัวเราเองนั่นเองนะครับ ก็คือจะอยู่ในนี้นะ ซึ่งก็ offset เดียวกันนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าตัว Offset ของตัวที่บวกกับโมดูลเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเท่านั้นเองนะครับ position ของตัวละครเราอ่ะเราจะเอามาไว้ทำอะไรเนาะเราจะเอาไว้เซฟค่านั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างแล้วกันนะครับ คือผม ทำไว้แล้วแหละ อันนี้คือ teleport enemy นะครับ ก็คือสิ่งแรกที่ผมอยากจะทำก็คือผมจะต้องเซฟค่าก่อนเนาะก็กด save มันก็จะมีเสียงบอกด้วยว่าเซฟแล้วนะอะไรเงี้ย
Save.
แล้วก็กดอีกปุ่มนึง มันก็จะ teleport enemy เข้ามานะครับ
Teleport.
นี่แบบนี้นะครับ ก็ดูดมาเรียบร้อยนะครับ ก็ดูดมาค่านั่นเอง <laughs> ประมาณนั้นนะ ทีนี้เรามาดูวิธีทำกันบ้างนะครับ ว่าต้องทำยังไง สมมุติว่าเราหาค่าได้แล้วนะ เราก็กดไปที่ memory view นะครับ แล้วก็ไปที่ tool นะครับ แล้วก็ auto assemble นะ แล้วก็ไปที่ template นะครับ แล้วก็เลือกที่ cheat table framework code นะครับ เราต้องการเอา template ตัวนี้ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ลบ comment ออกไป ทีนี้เราอยากจะใช้ lua นะครับ ในการเขียนนะ ก็เดี๋ยวผมเอามาไว้ตรงกลางนิดนึงแล้วกัน ไม่แน่ใจซูมได้ไหม ไม่ได้ ไม่เป็นไร ก็ พิมพ์เข้าไปนะครับว่า lua นะ แล้วก็มีการเขียน if check syntax นิดนึงนะครับ syn หรือเปล่านะ syntax check then return n นะครับ โค้ดนี้ก็คือเราจะเช็ค syntax ของ rule นะครับว่ามันเขียนถูกหรือเปล่า ถ้ามันเขียนผิดมันก็ไม่ทำงานอะไรเงี้ยนะ สิ่งต่อไปนะครับก็คือผมจะสร้างฟังก์ชันหนึ่งขึ้นมานะครับ เป็นฟังก์ชัน teleport เนาะ แล้วก็เอาฟังก์ชันนี้ไปไว้ใน timer นะ timer ก็คือสิ่งที่ มันจะทำงานอยู่เบื้องหลังอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าเกิดใครเคยเขียนพวก .NET Framework เนาะ มันจะมี timer เวลาเราใช้งานมันจะเหมือนกับแบบนั้นเลยนะครับ ผมจะสร้างฟังก์ชันขึ้นมานะ เป็น local function teleport นะครับ แล้วก็ไม่ได้มี parameter อะไรหรือว่า argument อะไรเนาะ ผมสร้างฟังก์ชันไว้ประมาณนี้ แล้วก็ ผมจะสร้างตัว timer ขึ้นมานะ timer นะครับ เท่ากับ create timer นะครับ เป็นค่าว่างไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ timer set interval นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Interval นะครับ ก็คือเราจะให้ timer เนี้ยมันทำงานทุกๆกี่วินาทีนะครับ หรือว่ากี่ millisecond นะครับ คือผมเซตไว้ 10 เนี่ย มันหมายความว่า 10 millisecond นะครับ ถ้าเกิด 1 วินาทีเนี่ย ก็คือ 1,000 นะครับเนาะ แต่ว่าผมเซตไว้ที่ 10 millisecond แล้วกันนะ แล้วก็timer นะครับ on timer นะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับก็จะเป็นการเรียกใช้นะครับ เหมือนเป็น callback นะครับ callback function เนาะก็คือเราจะ เอา timer เนี้ยไปใช้กับฟังก์ชันไหนอะไรเงี้ยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อฟังก์ชัน teleport ที่เราสร้างขึ้นมานั่นเองนะ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับก็คือ timer set enable นะครับ enable yes โอเค timer นะครับ แล้วก็เป็น true true นี้ก็หมายความว่าเราจะให้ timer มันเริ่มทำงานเนาะ ทีนี้เราก็มาที่ฝั่ง disable นะครับ disable เนี่ยเราก็กรอกโค้ดตัว set enable มานะ แต่ว่าเราเปลี่ยนจาก true ให้กลายเป็น false นะครับ ก็คือ false นี่ก็หมายความว่าเราจะ ยกเลิกการใช้งานของ timer เนาะ พอยกเลิกไปแล้วมันก็ สิ่งที่เราเคยทำไปแล้วมันก็จะหายไปนั่นเองนะ ทีนี้ผมจะลอง ปริ้นให้ดูแล้วกันนะ จะลอง print hello world ให้ดูเนาะ hello world แล้วก็ assign แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็มากด active ที่ตัว cheatable นะ ก็จะเห็นว่ามันมี output ออกมานะว่า hello world นะครับ แล้วก็ hello world อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะ มันทำงานอยู่เบื้องหลังนะ แต่พอเราเอาตัว active ออกนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว hello world เนี่ยมันก็หยุดปริ้นนะครับอ่ะทีนี้เรามาเขียนกันต่อนะ สิ่งแรกที่ผมจะทำก็คือผมต้องการเซฟตำแหน่งตัวละครของผมก่อนเนาะ ทีนี้มาเรามาดูนะว่าเราจะเข้าถึงตำแหน่งตัวละครของเรายังไงนะครับ ซึ่งจริงผมมีค่าไว้ตรงนี้แล้วนะ ก็คือตัว แกน x นะครับ เราจะต้องอ่านตัวโมดูลบวกด้วย offset ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปบวก offset 28 อีกทีหนึ่งนะครับ เราถึงจะได้ค่าแกน x มานะ เพราะงั้น ผมก็จะ สร้างตัวแปรขึ้นมาก่อนนะ เป็น x pos นะครับ เท่ากับ0นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าผมไม่ได้กด save อะไรเงี้ย ก็ให้มันมีค่าเริ่มต้นไว้ที่ 0 ก่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับก็เป็น y pos นะครับก็ย่อมาจาก position นั่นแหละนะครับ แล้วก็ ตัวสุดท้ายเนาะ z แล้วก็เท่ากับ0ไหม ทีนี้ ผมจะต้องทำ เช็คอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเกิดผมกดปุ่มนะครับ is key press เขียนผิดหรือเปล่านะ ตัว e ตัวเดียวนะ ssed โอเค ฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่คอย จะเช็คดูว่าเอ้ยเรามีการกดปุ่มอะไรบ้างนะครับ ผมจะเปิด Google ให้ทุกคนดูนะว่า ไอตัว ฟังก์ชันเนี้ยโค้ดตัวเนี้ยมัน ต้องพิมพ์อะไรลงไปเนาะ นะผมหาก่อนนะครับ อาจจะ พิมพ์อยู่ต่อท้ายด้วยนะ อันนี้หรือเปล่า แล้วก็ไปที่ virtual key code นะครับ ในนี้มันก็จะมี หลายตัวมากเลยนะในคีย์บอร์ดของเราเนาะว่าเราอยากจะกดปุ่มอะไรนะครับ เราอยากจะกดปุ่ม tab แล้วก็พิมพ์ VK เข้าลงไปนะครับ VK tab นะครับ หรือว่าเราอยากจะใช้ตัวปุ่มไหนก็ได้นะ numpad อะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมจะเลือกใช้เป็นปุ่ม page up แล้วกันนะครับ ปุ่ม page up ก็คือตัวนี้นะ page up นะครับ แล้วก็กลับมาที่ script ของเรานะครับ ก็คือวางตัว page up ลงไปนะครับ แล้วก็ then นะครับ ปิดท้ายด้วย end นะ ทีนี้ เมื่อกดปุ่ม page up แล้วใช่ไหมเราก็อยากจะไปอ่านค่าตัวแกน x แกน y แกน z ของตัวละครเรานะ แล้วก็ เอา x float นะครับ เท่ากับ read float นะครับ read float เพราะว่าไอ้ตัว ค่าแกน x เนี่ย มันเป็น float นะครับนี่มันเป็น float นะ เราก็เลยต้อง read float นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น integer ก็ read integer นะ ทีนี้ตัวนี้ก็ใส่ตัว นี้ลงไปนะ ตัวนี้นะครับ ออกมา ใส่ลงไป แล้วก็ลบ double quote ที่ครอบตัวนี้ไว้ แล้วเราก็ต้องอ่านค่านะครับ อ่านค่าของมัน ก็คือต้องใส่ตัว เขาเรียกว่าอะไรตัวก้ามปูอะไรเงี้ย ผมจำไม่ได้ว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ เสร็จแล้วเราก็ต้องไปบวกด้วย offset 28 นะครับ เราถึงจะได้ค่า แกน x มาเนาะ แล้วก็บวก 28 ไปนะครับ ลองพิมพ์ดูก่อนก็ได้นะ ลองพิมพ์ x code นะครับ แล้วก็กด โอเคไป แล้วก็ลอง active ดูนะครับ ทีนี้เราต้องกด page up นะครับ มันถึงจะพิมพ์ให้นะ เห็นไหม ก็จะเห็นว่ามันพิมพ์59 นะครับ ก็คือตำแหน่งของตัวละครที่เป็นแกน x ของเรานะ 59 ถ้าเกิดผมเปลี่ยน ตำแหน่งเนาะ ตอนนี้เป็น 66 เนาะ งั้นผมก็จะกด page up อีกรอบหนึ่ง เห็นไหม มันก็จะได้ค่าตามที่ตำแหน่งตัวละครของเรายืนอยู่นะครับ ทีนี้เรามาเขียนต่อนะ เราก็จะต้องดึงตำแหน่งแกน y แล้วก็แกน z ด้วยนะครับ แกน y แกน z นะครับ ซึ่ง offset ของแกน y ก็คือ 4 นะครับ จริง ผมจำได้อยู่แล้วนะ คือมันห่างกันแค่ 4 ไบต์นะครับ เป็น 2C แล้วก็ 30 นะครับ โอเค 30 นะครับ อันนี้ offset แกน z เนาะ เมื่อเราเซฟได้แล้วใช่ป่ะ ทีนี้ต่อไปเราก็ต้องทำให้มัน teleport ได้เนาะ ทีนี้ผมก็จะเขียนโค้ดนะครับ เป็น is ผมก๊อปมาเลยนะขี้เกียจพิมพ์นะ ปุ่มต่อไปนะครับก็คือปุ่ม vk next นะ ก็คือปุ่ม page down นั่นเองนะครับ ปุ่มนี้ผมจะให้ทำการ ไว้ตัว ตำแหน่งของตัวละครของศัตรูนะครับ แล้วตำแหน่งของตัวละครของศัตรูมันอยู่ตรงไหนนะ ก็มาดูที่ recast นะ recast นะครับ ผมก็จะก๊อปตัวนี้มานะ หรือว่าจริงๆมันก็คือตัว local player ตัวนี้แหละ เพียงแต่ว่ามันบวกอีก4นะครับ บวกอีก4ตัวนี้เป็น4นะ ผมก็ก๊อปตัวนี้แล้วกัน ก๊อปมานะครับ แล้วก็ add manual ลงไปนะ วางแบบนี้ ทีนี้ ต้องเพิ่มอีก4นะครับ ก็คือบวกเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ พอมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมาชี้ที่ตัว ตรงนี้นะครับ พอมาชี้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เราต้องเข้าไปอีก4นะครับ ก็คือบวกอีก4นะ แต่ว่า ต้องอ่าน value ของมันก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมาชี้อยู่ตรงนี้อยู่แล้วใช่ป่ะ พออ่าน value ปุ๊บมันก็จะมาชี้ตรงนี้นะ ถ้าอ่าน value เราก็ต้องใส่ไอ้ตัวเนี้ยก้ามปูเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะชี้มาตรงนี้เห็นไหม มันก็จะเป็นค่า0นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น0เหมือนกัน ทีนี้เราก็ต้องบวกอีก4นะครับ ซึ่ง4ตัวนี้เป็น offset 4เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดบวกอีก จาก4เป็น8เนี่ย มันก็จะเป็นตัวละครถัดไปแล้วนะ มันเป็น pointer นะครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจก็ไปซื้อคอร์สนะฮะ ผมอธิบายไว้แล้ว ละเอียดด้วยนะฮะ ก็บวกอีก4นะ เสร็จแล้วก็อ่าน value มันนะครับ อ่าน value เนาะ เสร็จแล้วก็บวกด้วย28นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งตัวละครเนาะ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น8นะ ก็เห็นไหม มันก็จะเป็นตำแหน่งของตัวละครถัดไปนะครับ หรือว่าเป็น8แล้วก็4เนาะ ก็จะเป็นตำแหน่งตัวละครถัดไปเหมือนกัน หรือว่าถ้าไม่ชัวร์เดี๋ยวผมลองให้ดูที่ offset ค่าชื่อของตัวละครแล้วกัน ถ้าเปลี่ยนจาก28เป็นเท่าไหร่205นะครับ205เปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น string นะ เห็นไหม ก็จะเป็นชื่อของตัวละครอื่นแล้วใช่ไหม4นะครับ แล้วก็8ใช่ไหม ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมจะอ่านผมจะเขียนค่าแกน x นะของตัวละครศัตรูนะครับ ก็มาตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่ script นะครับ แล้วก็วางตัวนี้ลงไปเนาะ แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าอ๋อแป๊บหนึ่งนะ ผมต้องเปลี่ยนจาก list เป็น right ด้วย แล้วก็เอา ตำแหน่งของตัวละครมาใส่ด้วยนะครับ ทีนี้มันก็จะ ไว้ค่าแล้วเนาะ เดี๋ยวผมลองทำ แบบนี้ดูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเจอปัญหาอะไรนะ ก็ y นะครับ แล้วก็ z 28 24 30 โอเค กด active แล้วก็กด save แล้วก็ถอยหลังมาหน่อย แล้วก็กดนี่เห็นไหมกด page down ปุ๊บก็จะเห็นว่า มันมานะ แต่ว่ามันมาแค่ตัวเดียวเนาะ เพราะงั้นเราต้องวน loop นะครับ วน loop ให้มันมาให้ครบนะ ให้ครบทุกตัวนะครับ ซึ่งตอนนี้มันมาแค่ตัวแรกนะครับ ก็คือตัว index ที่0นั่นเอง หรือว่า offset ที่ 4 เนาะ พวก offset 8 อะไรเงี้ย 8 4 อะไรพวกนี้มันไม่มาเนาะ เพราะงั้นเราก็ต้องวน loop มันนะครับ script อยู่ไหนนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เหมือนผมเปิด2อันหรือเปล่า ไม่ใช่ ทีนี้ ผมก็ต้องวน loop นะครับ ให้มันครบทั้ง ทุกตัวนะครับ ที่อยู่ใน map เนาะ เพราะว่า ไอ้ตัวนี้มันก็เป็น index อยู่แล้วใช่ป่ะ ผมก็จะวน loop นะ เป็น for i นะครับ เท่ากับ1แล้วกัน แล้วก็วน loop 4 ครั้งนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจมีเด็ดหรือเปล่านะ <laughs> ผมก็จำไม่ค่อยได้กับภาษานี้เท่าไหร่นะ โอเค ลองดูเนี่ยก็รู้นะครับ แล้วก็ทีนี้ผมจะประกาศตัวแปรมาตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า index นะครับ แล้วก็เอา 4 คูณด้วย i นะครับ อ่ะ ทีนี้ โค้ดนี้ทำอะไรเนาะ คือผมจะ default ไว้ที่ 4 ก่อนนะครับ ก็คือ 4 ไบต์เนาะ offset 4 นั่นเอง ทีนี้ loop ครั้งแรกนะครับ ก็คือ 1 ใช่ไหม i มันเท่ากับ 1 4 4คูณ1 มันก็ได้ 4 เนาะ แต่ว่าพอรอบต่อไปเนี่ย4คูณ2มันก็ได้ 8 นะครับ แล้วก็4คูณ3เนี่ย ก็ได้ 12 ใช่ไหม พอมันได้เป็นแบบนี้แล้วอ่ะ เราก็เอา index เนี้ยมาต่อ string ตรงนี้ได้เลยนะ ก็ นี่นะครับ ชึบชึบต่อ string แบบนี้นะ ชึบโอเค เดี๋ยวผมจะลองปริ้นให้ดูก็ได้นะ ผมลองปริ้นให้ดู ลองปริ้น ตัวหนึ่งตรงนี้ แล้วก็อุ้ย syntax น่าจะผิดเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอา active มาก่อน บรรทัดที่ 17 นะครับ ผม ทำอะไรผิดนะ หรือว่าเป็นที่ loop for ไม่น่าจะมี then นะ โอเค ใช่จริงด้วย โอเค active แล้วก็ ผมขอเคลียร์ output ตัวนี้ก่อน กด save นะครับ แล้วก็กด teleport ก็จะเห็นว่า มัน loop มาเนาะครบทุกตัวแล้ว 4 8 12 16 นะครับ อันนี้มัน loop เกินมาด้วย แต่ว่าถ้าเกิดเราไปเล่นห้องอื่นที่แบบมันมีคนเยอะๆเนี่ย มันก็แน่นอนมันต้อง loop แบบนี้แหละ แต่ว่าปัญหาก็คือว่า 12 เนี่ย มันไม่ได้เป็นเลขฐาน 16 นะครับ เพราะว่า ไอ้ตัว offset เนี่ยมันเป็นเลขฐาน 16 เราต้องแปลงจากเลขฐาน 10 เนี่ยให้เป็น 16 ก่อนนะครับ มันถึงจะอ่านค่าได้นะ เพราะงั้น เราก็จะมาแปลงกันนะครับ ดูซิว่าจะแปลงยังไง ผมก็จะแปลงแล้วก็เอามาเก็บในตัวแปร index อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ การจะแปลงแล้วก็พิมพ์ string นะครับ format นะ ผมพิมพ์ถูกไหมนะ น่าจะถูกแหละ แล้วก็ %x นะครับ แล้วก็ to string เอา index มาใส่นะครับ อ่ะ ลองดู นี้กด page up ก็ active ใหม่ มัน error นะ มัน format ไม่ได้นะครับ ผมน่าจะเขียนโค้ดผิด อ๋อ มันไม่ใช่คอมมามันต้องเป็นจุดโอเคผมเขียนผิดนะครับ แล้วก็เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง page up ก็ page down นะครับ พอ page down ไปปุ๊บนะก็จะเห็นว่า มี index 4 offset 4 8 4 แล้วก็ เอ๊ะทำไมอันนี้เป็น 10 เอ๊ะมันถูกไหมนะ เดี๋ยวนะ ผมก็จำไม่ได้แฮะ ถ้าเป็น 16อ๋อถูกแล้วนะครับ 16 ในเลขฐาน 16 เนี่ย มันก็คือ 10 นะครับ ถูกแล้ว อ่ะแบบนี้ก็คือทำงานได้แล้วนะ เมื่อเราแปลงตัว เลขฐานเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ เช็คหน่อย ทุกอย่างมันถูกต้องนะ ผมจะลบตัวพิมพ์นี้ออกนะครับ ทีนี้ มาดูเนาะว่ามัน สามารถ teleport มาได้ไหม ผมจะกด save แล้วก็ถอยหลังมาดูนิดนึง แล้วก็ teleport ก็จะเห็นว่ามัน teleport นะ แต่ว่า พอ teleport เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็ มันไม่อยู่กับที่เนาะ มันเป็นเพราะอะไรนะ จริงๆ มันเป็นเพราะว่าเราไปเขียน if check ใช่ไหมว่าจะ teleport ได้ก็ต่อเมื่อต้องกดตัว page down ก่อนเท่านั้นนะครับ เพราะงั้น เราก็ ต้องมาเขียนโค้ดอีกนิดนึงนะครับ ก็คือมีการเช็ค status นิดนึงนะ ก็คือว่า local นะครับ is enable อะไรกัน ไม่เอา is teleport แล้วกันนะครับ เป็น false ไว้ก่อนนะ พอเรากด teleport นะครับ เราก็จะมาเซตตัวแปรนี้ให้เท่ากับ true นะครับ แล้วเราเอาโค้ดที่วน loop แล้วก็เขียนค่าตำแหน่งตัวละครใหม่เนี่ย เอาออกมาไว้ข้างนอก if ตัวนี้นะ ผมจะคอมเมนต์ไว้หน่อยก็คือเป็นโค้ด teleport loop นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโค้ด save position นะครับ ตัวนี้ก็คือ สั่ง teleport teleport โอเค ใน teleport loop ก็จะเป็น loop for นะครับ แต่ว่าเราต้องเขียนเช็คนิดนึงนะครับว่าถ้า is teleport มันเท่ากับ true ก็จะให้มันทำงานโค้ดในนี้นะครับ ในนี้เนาะ โอเค กดโอเคไป แล้วก็ ลองใหม่นะครับ page up นะครับ แล้วก็ page down ไม่ติด <laughs> ไม่ติดเลยนะ ทำไม ขอเช็คโค้ดหน่อยนะ Is teleport เท่ากับ true ถ้า is teleport มันเท่ากับ true ก็จะให้ทำ ในนี้ในโค้ดในนี้อย่างเดียว มันก็น่าจะได้แล้วนี่นะ งั้นผมลองสั่ง speak นิดนึงว่าผมจะได้รู้ว่ามันทำงานในนี้แล้วเนาะ จะบอกว่า save position นะครับ แล้วก็ สั่งให้มัน พูดว่า teleport นะครับ teleport โอเค ลองดู
Save position.
เซฟแล้วนะครับ แล้วก็
Teleport.
teleport แล้วนะ แต่ว่า มันไม่มานะ
Teleport.
มันไม่มา ผมคิดว่าผมต้องทำอะไรสักอย่างผิดแหละ เอาตำแหน่งพวกนี้มาใส่ใช่ไหม ก็ อันนี้มันยาวไปผมลบทิ้งแล้วกัน งั้นผมลอง print index ดูหน่อย ผมจะได้รู้ว่ามันเข้ามาทำงานในนี้หรือเปล่านะครับ ลอง print index ดูนะ โอเค แล้วก็
Teleport.
teleport ไปเลย พอ teleport แล้ว ในนี้มันไม่ยอมทำงานนะ ดูเหมือนว่าโค้ด
Teleport, save, teleport.
ดูเหมือนว่าโค้ด ที่ผมเขียนล่าสุดเนี่ยมันไม่ทำงานนะ จบของ if ก็คือตรงนี้นะครับ จบของ for ก็คือตรงนี้ งั้นผมลองพิมพ์ ดูค่าว่า ไอ้ตัว is teleport เนี่ย ตอนนี้มันมี value เป็นเท่าไหร่นะ โอเค ลองดู
Save.
Save
Teleport.
อ๋อ ขนาดข้างนอกยังไม่ทำงานเลย เอ๊ะ แปลกจัง เดี๋ยวผมขอลองปริ้น ดูแต่ละจุดหน่อยแล้วกันนะครับ เป็น A เป็น B ผมอยากรู้ว่ามัน ไม่ทำงานตรงไหนนะครับ ก็ประมาณนี้ละ ดูซิว่ามันจะปริ้นอะไรออกมาบ้าง ก็ print ABC แล้วทำไมไม่ print teleport อ่ะ หรือผมเขียนผิดอ้อ โอเค ผมรู้แล้ว ผมเขียน is teleport ผิดนะครับ ก็เลยไม่มานะก๊อปเลยแล้วกัน teleport โอเค อันนี้น่าจะได้แล้วแหละ โอเค ลองดู
Save.
save แล้วก็ teleport อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ
Teleport.
ทีนี้ มันยัง teleport มาทั้งหมดอยู่นะครับ ทีนี้เรา จะต้อง teleport แค่ศัตรูเนาะ ฝั่งเราไม่ต้อง teleport นะครับ เพราะงั้น ผมก็จะมาเขียน เช็คอีกนิดหนึ่งนะ ลบตัว print index ออกแล้วกัน สิ่งที่ผมจะเขียนเช็คก็คือว่า ผมจะเอาตัว ทีมนะครับ เลขทีมเนี่ย offset ที่ 03c เนี่ย เอามาเช็คนะครับ โอเค ตัวนี้มันเป็น integer เนาะ เพราะงั้น ผมจะสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ ชื่อว่า team เท่ากับ read integer นะครับ แล้วก็ ไอ้ตัวเนี้ยมันเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันต้องวนลูปแต่ละตัวด้วยเนาะ แต่ว่า offset นะครับ จะต้องเป็น 30c นะ เสร็จแล้วเราก็มาเช็คนะครับว่า ทีมไม่เท่ากับ ซึ่งไม่เท่ากับอะใน lua นะครับ มันต้องใช้ไอ้ตัวหนอนนะ เพราะงั้นการที่จะพิมพ์ตัวหนอนได้ก็อาจจะต้องไปเปลี่ยนคีย์บอร์ด หรือไม่ก็กด alternate นะครับ แล้วก็กดตรง numpad นะ เลข 1 เลข 2 แล้วก็เลข 6 นะครับ แล้วก็ปล่อย alternate ก็จะได้ตัวหนอนออกมาเนาะ ทีนี้ถ้าทีมมันไม่เท่ากับ 1 นะครับ ก็ Then นะครับ คือ1เนี่ยมันคือทีมเรานะ ถ้าเกิดมันไม่เท่ากับ1ก็คือมันหมายความว่ามันคือทีมศัตรูนะ งั้นผมจะแท็บไปนิดนึงจะได้อ่านโค้ดได้แบบรู้เรื่องหน่อย อ่ะถ้าเกิดเป็นทีมศัตรูนะครับ ก็จะทำการเขียนตำแหน่งตัวละครนะครับ แล้วก็ freeze มันไว้กับที่เนาะ เพราะว่า มันอยู่ข้างนอกเนี่ย มันก็คือมันวน loop ตามที่ timer สั่งอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กด active ทีนี้เราก็กด save
Save.
ถอยหลังมาดูหน่อยนะฮะ แล้วก็กด teleport เนาะ
Teleport.
เห็นไหม ก็จะ teleport มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆ ไม่ยากเนาะ ผมคิดว่านะ ถ้าเกิดทุกคนหาค่าเป็นนี่ก็ทำตามก็น่าจะ ไม่ยากนะครับ เขียนรูป ซึ่งโค้ดมันก็ค่อนข้างเข้าใจได้ง่ายนะ ไม่ยาก ภาษา C เท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างเข้าใจง่ายอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิด ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากคอมเมนต์บอกหน่อยนะว่าชอบไหม หรือว่ามีอะไรที่อยากจะให้ปรับปรุงไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.